อาบน้ำเสร็จแล้ว น้ำยังเหลือด้วยอ่ะ ขอบอกว่า น้ำเยอะมาก อาบน้ำสระผมเลยนะเนี่ย สบายที่สุดเลย อยากให้ดูระดับน้ำนะคะว่าแรงไหม คือโควต้าเป็นของเรานะ ก็ ให้ดูว่าน้ำก็จะประมาณนี้ แล้วก็อุณหภูมิก็คือปรับได้นะคะ อุ่นอุ่นสบายเอาอุ่นกว่านี้ก็ได้ นี่เขาก็จะมีขีดบอก โอเคปิดนะ แล้วก็ใช้โควต้าไม่หมดด้วยนะ 5 นาทีค่ะ สระผมได้ดูเหมือนน้อยนะ อาบก็แล้วยืนงงก็แล้ว เราไม่เคยรู้เลยว่าเราอาบน้ำนานแค่ไหน แต่อาบเสร็จแล้วยืนงงก็แล้วอ่ะไปสระผมดีกว่า fresh มาก เดี๋ยวไปเป่าผมก่อนนะคะ เขามีที่เป่าผมให้ด้วย นี่ โอเค บ๊ายบาย อาบน้ำเสร็จกลับมา นี่ สดชื่นมากอาบน้ำบนเครื่องบิน เป็น True Luxury ที่แท้ True นะคะ อยากให้ได้มากันทุกคนมากเลย กินอีกแล้วจ้า